โตเป็นสาวแล้ว เปิดภาพ น้องแบมจิดาภา ฉายานางฟ้าลูกยางไทยวัยทีนหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าชัย สาม นัดรวดคว้าแชมป์สนาม สอง ไปครองได้สำเร็จ น้องแบมจิดาภานาหัวหนองนักวอลเลย์บอลสาวดาวรุ่ง เจ้าของฉายานางฟ้าลูกยางไทยวัยทีน ที่แจ้งเกิดกับสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ สาม บี บี และก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นรายการแรก และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยอินสตาแกรมของเจ้าตัวมีผู้ติดตามเกือบ ห้าจุดห้า หมื่นเลยทีเดียว สำหรับน้องแบมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ช่วงม.ต้นเล่นตำแหน่งหัวเสาก่อนจะถูกจับมาตำแหน่งลิเบโร ปัจจุบันสังกัดสโมสรนครนนท์ในวอลเลย์บอลไทยลีก โดยมีออนอุมาสิทธิรักษ์และพิมพิชยากกรำรุ่นพี่ตบสาวทีมชาติไทยเป็นไอดอล ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ